ข้าวกันนะ
เออโอ้โห ตอนนี้เรากำลังนั่งซาเล้งกัน เอาละเป็นของแถมอีกแล้ว
เล็กเล็กนั่งตักพี่แล้วกัน
<laughs>
เล็กก่อนหน่อยนี่
เนี่ยเล็กเป็นของแถมประจำเลยนะ โดนแบบอุ้ยโทษโทษขอโทษ โอเค
ได้
นี่
ออนมาออนออนออน
ไหนออน ถ่ายรูปไหนยังต้องอย่างนี้
ยอดเลย
ยอดไปเลยยอดไปเลย
บรรยากาศแบบนี้
มีเรื่องฉากด้วย
มาทานอาหารค่ะนั่งจอดรถไว้แล้วก็มานั่งซาเล้งกัน
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหนี่สาว
ยอดยอด
อ้าวทะเลไหมเนี่ย
ๆทะเล
ไม่รู้
ทะเล
โดนหลอกมาแล้วเนี่ย
เรามาทะเล
คือเป็นทะเลสองทะเล
ใช่ใช่
พี่เอาแขนแบงหลังนิดนึงแขน
ใช่อ่า โอ้โหกูดกูด
โอ้โห
โอ้โห
อยากนั่งสกูตเตอร์
ตรงนี้แหละสนุก
ใช่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเขาชื่อ
ไกลอยู่ไกลอยู่
สุดยอดเลย
โอ้โห
พี่เราเข้าหกคนเอง
POP VIEW
โอ้ยติดเลย
อ่ะเอามาออนออนหน่อยออน
ตรงนี้เราจะเป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะลอยนะคะ เกาะลอยตรงนี้อ่า เรามากลางวัน เย็นๆก็จะมีพระอาทิตย์ตก แถวนี้
ที่ที่
ถึงกี่โมง
สวยไม่เป็นไร
สวย
ถ้าวันธรรมดาเปิดบ่ายสองถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่ถ้าวันเสาร์ที่จะเปิดอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืน
อ๋อ
ก็ยังมีให้อาหารนกนะคะ
โอเค ได้เลย
ไปสองคันเลยเหรอเนี่ย
สองคัน
โอเค
โอ้
คันละสาม
โอ้โห อ่ะ ได้ได้อ่ะสามสามนี้สามนี้และสามนี้ มาค่ะ เราแบ่งเป็น เราแบ่งเป็นสองคันแล้ว เราไฮโซขึ้น เราไฮโซขึ้น
เดี๋ยวถ่ายรถข้างหลังนะคะเราถ่ายรถข้างหลัง อ่ะเพื่อนเพื่อน
มามา แค่นั่งรถเราก็สนุกแล้ว
ถ่ายรูปมาก็ถ่ายรูปมาพี่เล็ก
นี่ค่ะ เราชอบตรงนี้แหละ
เดี๋ยวชอบแบบทางแคบๆอ่ะแคบแล้วมันต้องโค้งไปโค้งมา
อาหารเขาก็อร่อยเนาะ
อร่อย
อาหารอร่อย บรรยากาศดี
ไล่ไล่ไล่
แล้วก็ ราคาไม่แพง โอ้ยแมวแมว แมว ชื่อร้าน ชื่อร้าน POP VIEW POP View
ป๊อปวิวนะคะป๊อปวิวโอ้โหชอบมากเลยแบบว่าเลี้ยวแบบ
ค่ะ POP View วิวนี้เป็นที่นิยมค่ะ
วิววิวป๊อปป๊อปป๊อป
วิวนี้เป็นที่นิยมเนี่ยค่ะ ชื่อร้านอยู่ตรงนี้นี่
โอเค
นี่แหละ
ส่วนการเดินทางอันสนุกสนาน
อ้าวรถของเราอยู่ไหนเออตืดตืดตรงนี้ มาแล้ว มาถึงรถตู้เราแล้ว โอเคมา ขอบคุณนะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ บรรดาคุณนายทั้งหลาย ห้าสิบ up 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 นะคะ มาเลยค่ะ โอ้คนนี้หล่อ คนนี้หล่อ <laughs> อ่ะไปไปกันต่อ จะไปที่ไหนต่อนี่แหละ เราก็สบายสบายขับรถได้กันทุกคนแต่เราไม่ขับ
step ต่อไปคือการนอนหลับ
หลับ
หลับก่อน
เขาเรียกว่า
เพื่อที่เตรียมจะไปกิน
ใช่ไหมยุคของเราเราต้องเรียกว่าเกมซ่อนตาดำ
ค่ะต่อไป รายการ
อะไรนะ อะไร
เกมซ่อนตาดำยุค
รายการต่อไปคือการ
ซ่อนตาดำอ๋อ
เราอ่ะ ซ่อนตาดำ
อ๋อรู้ละรู้ละซ่อนตาดำแปลว่า
ใช่ไหม
ตาขาว
<laughs>
ต้องซ่อนต้องซ่อน
ต้องซ่อนต้องซ่อน
เอ่อ
เอาละนี่คือ
ชื่อร้านกาแฟชื่อร้าน
ห้าสิบ up up up
To Die For
เตรียมตัวนอนแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปคาเฟ่ต่อ คาเฟ่ในที่นี้หมายถึงร้านกาแฟ
To Die To Die For มันต้องมีคำว่า to ก่อนนะ
ไปเที่ยวกันต่อนะคะ กับพวกเรา
To Die For T O
ห้า สิบ up up ค่ะ
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.